สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับ YouTube ช่อง Bao rin นะครับ กับ เช้าวันพุธนะครับ วันนี้ เริ่มต้นที่ซอยสุขสวัสดิ์ 26 นะครับ กำลังจะออกจากซอย เป็นซอยที่แคบนะครับ ซอยสุขสวัสดิ์ 26 ช่วงจากปากซอยเข้ามานะ จะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะ รถก็พอวิ่งสวนกันได้นะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ ตามตอกซอกซอย เราจะไปออกสุขสวัสดิ์นะครับ แล้วก็จะเลี้ยวไปทางพระราม2ก็เคยรีวิวให้พี่น้องดูแล้วนะครับ สำหรับสุขสวัสดิ์ 26 นะ เข้ามาจากฝั่งพระราม2 25 นะครับ สาเหตุที่มาออกทางนี้ ก็จะมารีวิวนะครับ บรรยากาศนี่ ตามตอกซอกซอยให้พี่น้องได้ดู แล้วก็จะไปต่อกันที่ ถนนพระรามที่2นะครับ ไปบางขุนเทียน นี่คือวิถีชีวิตนะครับของคนกรุงเทพนะครับใน เขตราชบูรณะนะ ซอยสุขสวัสดิ์ 26 นะครับ ก็เป็นตึกแถวนะครับสองฝั่ง 2 ชั้นมั่ง 3 ชั้นมั่งนะครับ ที่สร้างหลังๆก็อาจจะมี 4 ชั้น ถือว่าเป็นตอกซอกซอยจริงๆนะนี่ มีตอกเล็กๆนะครับ มีรถนี่ก็หาที่จอดลำบากนะ ถ้าอยู่แบบนี้นะครับ นี่ ตอกนี้นะครับ ข้างในก็จะมีห้องเช่าอพาร์ตเมนต์ มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ ตรงนี้ก็คือถนนพระราม2นะครับไม่ใช่ถนนพระราม2ครับถนนสุขสวัสดิ์นะ สุขสวัสดิ์นะครับ ขาเข้านะครับมุ่งหน้าไปทาง บางปะแก้วดาวคะนอง วงเวียนใหญ่นะครับถนนสุขสวัสดิ์ แต่ผมจะไปแยกออกที่ถนนพระราม2นะครับไปทางซ้าย ก็มีการก่อสร้างทาง รถไฟฟ้านะครับสายสีม่วงนะครับ ม่วง2นะครับหรือว่าม่วงใต้นะครับ หลายๆซอยนะครับก็เป็นเส้นทางลัดนะนี่ ข้างหน้านี่ก็อันนี้ไม่ใช่นะครับ นี่มันออกมาจากโรงงาน มันลัดถึงกันได้นะครับ ในกรุงเทพนี่เขาสร้าง ตอกซอกซอยนะครับ ลัดไป ออกถนนโน้นถนนนี้นะ รถบรรทุกนะครับ นี่คือแยกบางปะแก้วนะ เขตจอมทองนะครับ มาที่ถนนพระราม2ถ่ายให้ดูบ่อยนะครับสำหรับถนนพระรามที่2ดูแล้วดูอีกนะครับ ใครที่เบื่อแล้วก็ไม่ดูก็ได้นะครับ ใครที่ไม่เบื่อก็ดูได้นะครับดูกันต่อไป ก็อยู่ในเขตจอมทองนะครับ ท้องที่สน.บางมด ตรงไปก็บางขุนเทียน สมุทรสาครนะ ตรงนี้ออกซ้ายก็ขึ้นทางด่วนนะครับนี่มันจะมีทางออก ไปขึ้นสะพานไปเข้าทางด่วน ตอนนี้เป็นจุดเริ่มต้นจุดก่อสร้างนะครับ เชื่อมต่อกับสะพานพระราม9คู่ขนานนะครับตัวใหม่นะ นี่เป็นการก่อสร้างเป็นทางด่วนนะครับทางด่วนเฉลิมมหานครนะ จากฝั่งพระราม3มาดาวคะนอง ไปวงแหวนตะวันตกนะครับของแหวนกาญจนาภิเษก นี่นะครับ อันนี้เป็นจุดใหญ่อีกจุดหนึ่งนะครับ จอมทองนะตรงนี้ตีนทางด่วนดาวคะนอง ตรงไปก็ สมุทรสาครนะครับถนนเส้นนี้ ไป วงแหวนกาญจนาภิเษกแล้วก็สมุทรสาครนะ ก็ให้พี่น้องดูนะครับดูรถดูถนนนะครับแล้วก็ อัปเดตการก่อสร้างนะครับ ทางยกระดับทางด่วน นี่สะพานยูเทิร์นตรงนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับนี่ ใกล้จะได้ใช้กันแล้วนะสำหรับสะพานยูเทิร์นตัวใหม่นะครับ เพราะว่าตัวเก่านี่ ตัวเก่าก็คือตัวข้างหน้านี้นะครับ ต้องทุบออกนะครับตัวนี้ เพราะว่าการก่อสร้างมัน เทเสาไม่ได้นะมันค้างคาอยู่ วันพุธนะครับวันนี้ ก็เป็นวันทำงานปกตินะครับ หลังจากผ่านเทศกาลลอยกระทงนะครับวันที่27นะวันจันทร์ วันนี้วันที่29นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับวันนี้ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับเดือนนี้มี30วันนะ พฤศจิกายนนะครับพรุ่งนี้ก็สิ้นเดือน แล้วก็จะเข้าสู่เดือนธันวานะครับ เดือนสุดท้ายของปี66 2023นะครับ ปีหน้าก็67 ก็สู้ๆกันต่อไปนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็หลายๆประเทศนะครับเศรษฐกิจแย่ ประเทศไทยนี่ก็ยังถือว่าดีอยู่นะ งานก่อสร้างงานอะไรก็ยัง เดินหน้ากันสร้างกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเขตบางขุนเทียนนะครับ แถวท่าข้ามนะครับตรงนี้ คืบหน้าไปเยอะนะครับ ปีหน้านี่อาจจะได้ใช้บริการกันแล้วนะครับ ปี67ไม่เกิน68นะครับเราจะได้วิ่งข้างบนกันแล้ว เดี๋ยวเราจะออกทางคู่ขนานไปทางออกไปทางบิ๊กซีนะ ทางคู่ขนานนะครับ ด้านซ้ายนะครับเป็นถนนท่าข้ามนะ ซอยท่าข้ามนะครับ แล้วก็ห้างบิ๊กซีพระราม2นะครับ ตรงข้ามกับเซ็นทรัล นะ เซ็นทรัล พระราม2นะครับเซ็นทรัลพลาซ่านะ มีรถตู้นะครับนี่รถตู้มีทั้งสองฝั่งนะตรงนี้ก็มีนะครับด้านซ้ายนี่ หน้าห้างเซ็นทรัลก็มีนะ ใครจะไปชลบุรีบางแสนนะครับมีรถตู้ให้ด้วยนะ สำหรับคนที่จะไปรังสิตก็ไปขึ้นรถตู้ที่บิ๊กซี พระราม2อีกที่หนึ่งนะตรงข้ามกับโลตัสนะครับ โอ้ดอกอันนี้กำลังสวยเลย เรียกดอกปีบนะเนี่ย ดอกปีบกับทองพันช่างนี้ไม่รู้อันเดียวกันหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลนครธน รถเริ่มติดนะครับ เลนในรถเริ่มติดแล้วนะ เราวิ่งทางคู่ขนานนะตอนนี้ ติดช่วงวงแหวนนะครับวงแหวนตะวันตก ต่างระดับบางขุนเทียนนะ รถจะเริ่มติดตั้งแต่ ตรงนี้ไปเลยนะครับ ด้านในก็ติดเหมือนกันนะครับ ค่อยๆไหลตามกันไป สำหรับงานก่อสร้างนะครับทางยกระดับในถนนประเทศไทยนะครับก็ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นบริษัทรับเหมาของคนไทยนะครับ ไทยทำไทยใช้นะครับ เดี๋ยวนี้ไทยก็พัฒนาไปเยอะนะครับ แม้แต่ ผู้รับเหมาต่างๆก็เป็นบริษัท ของคนไทยเองนะ คนไทยทำเองลงทุนเองนะครับไม่ต้องให้ต่างชาติมา ทำให้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเป็นหนี้เขาด้วยนะ เดี๋ยวนี้หลายๆประเทศนะครับก็เป็นหนี้ประเทศจีนกันอุตลุดเลยนะ ในประเทศอาเซียนนะ10ประเทศนี่ก็จะมีไทยกับสิงคโปร์นะครับที่ไม่ได้เป็นหนี้จีนนะ นอกนั้นก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนี้จีนนะ อันนี้เป็นข้อมูลจากข่าวนะครับ ถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะครับรถที่วิ่งอยู่ด้านบนสะพานนะ อันนี้จะเป็นแยกถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะครับ รถติดนะครับรถติด รถที่ออกมาจากถนน บางขุนเทียนชายทะเลนะครับก็ เยอะเหมือนกันนะนี่ รถเยอะมากนะครับ รถเยอะจริงๆวันนี้ วิ่งซ้ายสุดนะครับวิ่งซ้ายสุดไปดีกว่า ซ้ายก็มาเจอ รถจอดนะ คือบรรยากาศถนนพระราม2นะครับวันนี้รถเยอะจริงๆติดมาจากโน่นนะครับต่างระดับบางขุนเทียน ถนนวงแหวนรอบนอกนะ มันจะมีทางเบี่ยงเนื่องมาจากการก่อสร้างนะครับ ก็เลยทำให้รถติดแล้วก็ติดสะสมมาเรื่อยๆนะ สำหรับ ผู้รับเหมานะครับการก่อสร้างนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทของประเทศไทยนะครับ ทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนแรงงานก็จะเป็นแรงงานชาวพม่า เป็นส่วนใหญ่นะครับ วิศวกรก็เป็นคนไทย หรืออาจจะมีวิศวกรต่างชาติด้วยนะครับ เป็นผู้ดูแลการก่อสร้างนะ ถือว่าเก่งมากนะครับคนไทยเดี๋ยวนี้ ก่อสร้างอะไรอะไรก็ ทำได้หมดนะครับ ทำเองได้หมดนะ ไม่ต้องให้ต่างชาติมาลงทุนมาทำให้นะครับ ไม่ต้องเป็นหนี้ใคร สินค้าก็ผลิตใช้เองนะ รถยนต์ก็ผลิตเองนะครับในไทย ถนนหนทางก็สะดวกสบายนะครับ กว้างแล้วก็ไม่พอนะยังสร้างด้านบนอีกนะ สร้างแล้วสร้างอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับรถติดมากนะครับ กับบรรยากาศถนนพระราม2นะครับกับช่อง Bao rin นะนำมาฝากกันนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ